ดา ทางเราก็คือลืมเอาหมอนมาก็เลยต้องทำการซื้อ อันใหม่
นี่มันก็ไม่ได้ไอ้นี่
และวันนี้ คุณตอยได้ทำการซื้อ
<laughs> สลับผ้าห่ม
ผ้านวมชิ้นใหม่นะคะ
มันไม่มีลายแบบ
และตอนนี้เราก็ถึงหอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และเราก็มาพบกับรูมเมทของเรา สวัสดีค่ะคุณตอยตอย เธอเธอคือเพื่อนคนแรกในคณะของฉันเลยเว้ยเพราะเราคุยกันอยู่แค่สองคน
เฮ้ยบ้าจะคุยกับชีไมายด้วย
เออโอเคเราก็จะมาจัดหอกันนะคะ เพราะว่าของที่อยู่ตรงนี้ก็คือประมาณ หนึ่งแสนอย่างแล้วเดี๋ยวเราจะไปจัดหอกันค่ะ
มีทุกอย่างอ่ะเขาบอกเราผมมาทุกที่
อืม เราจะมาประกอบพัดลมกันนะคะ เพราะว่าข้างใน ถอยพัดลมนะคะ และเรามีผู้ช่วยนะคะ คุณตอยตอยในการ ประกอบพัดลม
One eternity later.
พวกเราเก่งมาก พัดลมที่เราประกอบนะคะ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
สั่งได้
เราสมาจัดของกันนะคะ
มีเหรียญปะล่ะถ้ามีเหรียญนะเอาไปเลยก็ได้
มีฉันมีเหรียญเยอะมาก
เอออ่ะอ่ะอ่ะเอามาบ้าง
เอาไว้ก่อน เดี๋ยวฉันทอนให้
ไม่มีเออ คิดให้เลยนะสาวศิลป์คำนวณ อ่ะสิบเจ็ดลบหนึ่งร้อย
ขอบคุณค่ะ
เป็นตัวแทนนะเปล่า
เออ ฉันเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือเปล่า จี
<laughs>
และเตียงนอนของเราก็ เสร็จสมบูรณ์แล้วโดยมี คุณตองยืนดูอยู่ตรงนั้นนะคะ เย้ ถ้าจะมาประกอบโคมไฟอีเกียที่หน้าตาเป็นอย่างนี้กันนะคะ เริ่ม <laughs> รับบทปตบก
เออ <laughs> ท่าแย่มาก
เสร็จแล้วแค่นี้แหละ ที่เราต้องทำก็คือมีแค่นี้แหละเออแล้วก็ครอบไปเลย
เอาใส่นี้ไงอันนี้ เอาอันนี้มันใส่ครอบได้เลยเหรอ
ใช่
อ๋อ
แล้วมันต้องอะไรปะ แล้วมันจะล็อกยังไงอ่ะ ก็คือแบบแค่ใส่ แค่นี้อะสวมไป เนี่ยเสร็จละ เนี่ยแหละ แค่นี้แหละ เสร็จแล้วค่ะ มีแค่นี้ ประกอบง่ายมาก ใครๆก็ทำได้ นะคะ
ก็ลองเปิดดิ
ไปเดี๋ยวเราไปลองเปิด ไฟจะเป็นสีส้มหรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม ลองปิดไฟ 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 เธอ มันส้มมาก คือในคลิปอะมันดูไม่ส้มเลยเว้ยมันดูขาวมาก
อืม
แต่ของจริงอะเธอมาดู เห็นปะในคลิปมันขาวมาก
อืม
แต่ความจริงคือไฟมันส้มแบบ
อืม
เราลอง ส้มยัง เธอแล้วเราอะคือเหมือนผีเลยนะข้างหลังอะ
ไม่
สุดยอด เราประสบความสำเร็จแล้วค่ะพี่ๆ
อืมสวยอ่ะ อืม
เราเก่งมาก